meme สงครามตอนที่ 4 ฮะดนตรีคริสต์มาสเหรอ <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แซโยมันไม่ใช่ดนตรีคริสต์มาสไม่ใช่เหรอวะ เอ๊ะหรือว่าใช่ อันโนฮันกาบันไซ บันไซ บันไซ บันบันบัน <laughs> เดี๋ยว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  อันนี้กูว่ามึงรีบนะ ผมติดธงแบบนี้เข้ากันไหมครับ ผมว่าแบบนี้เข้ากันแก่นะ ระวังธงมันตีกันเองด้วยล่ะ ปตอของเยอรมัน ของอังกฤษ ของอเมริกา ของรัสเซีย เดี๋ยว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 นะ เออว่ะ ปืนต่อต้านอากาศยานจริงๆด้วย <laughs> กูจะหายังไงวะเครียดเลย ถ้ามึงหาเจอแสดงว่ามึงควรไปโรงพยาบาลบ้าแล้วนะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือพระเจ้าซาร์ยังมีแมว สยามตกลงที่จะเข้าร่วมกับญี่ปุ่น แปลว่าถ้าญี่ปุ่นแพ้เราจะรับผิดชอบร่วมกันใช่ไหม เออใช่ไหมฮะฮะ อะไร สงครามอะไร ไม่เคยรู้ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นฝรั่งเศส ฝรั่งเศสปิดปากอ่าวแล้วโจมตีสยาม สยามโจมตีกลับเพื่อป้องกันตัว โอ้ my god แกทำทหารฉันตาย เพราะงั้นจ่ายเงินมา3 ล้านฟรังก์ไม่ก็เป็นอาณานิคมกูซะ หุบปากแล้วเงินกูไป <laughs> สยามไปโคตรโหด เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ